คำถามที่เจอบ่อยที่สุดเลยนะคะที่ว่าไปเที่ยวปากีสถานเนี่ยทุกคนจะต้องถามเลยนั่นก็คือประเทศปากีสถานอันตรายบ่ เอาเป็นว่าถ้าเสพสื่อเยอะๆนะคะแล้วก็ยังเชื่อสุดใจว่าประเทศแถบนั้น คือประเทศที่ผู้ก่อการร้ายนะคะไปหลบซ่อนตัวอยู่นะคะแล้วก็มีการระเบิดพลีชีพกลางตลาดอะไรอย่างเงี้ยขับรถมาแล้วก็มีระเบิดมัดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะก็ดูหนังเยอะไปนิดนึงนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้ประเทศปากีสถานน่ะ คือปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า คำถามที่สองที่ถูกถามบ่อยเหมือนกันนั่นก็คืออากาศเป็นยังไงจ๊ะ อากาศประเทศปากีสถาน จะเป็นแถบคล้ายๆจะเป็น อารมณ์คล้ายๆทางเหนือบ้านเรา ก็คือยามหน้าหนาว หนาวจัดเลยนะหนาวนี่คืออะไรรู้ไหมหนาวติดลบนะคุณลบสิบหกอะไรอย่างเงี้ยแถบทางเหนือเลยนะมีสามเทือกเขา อยู่ในประเทศเดียวกันเป็นประเทศที่มีภูเขาสูงเกิน เจ็ดพัน กว่าเมตรอะ ทั้งหมดห้าสิบกว่าลูกมั้งเท่าที่จำน่าจะจำน่าจะน่าจะถูกนะหน้าร้อน ทางใต้คือเมืองหลวงพวกอิสลามบัดอะไรเงี้ยมันก็จะอากาศคล้ายๆบ้านเรานะก็ใส่เสื้อธรรมดาเสื้อเชิ้ตเสื้ออะไรเสื้อโปโลเสื้อแขนสั้นอะไรสบายๆแดดก็ส่องหัวเหมือนบ้านเราเดะนะคะอากาศ <laughs> เอาเป็นว่าร้อนเหมือนกัน <laughs> อ่ะแต่ว่าหน้าหนาวนี่ก็ต้องเตรียมตัวกันหน่อยนะชุดอากาศติดลบแน่นอน อากาศคือคนไทยชอบ ข้อที่สาม อาหาร food สุดยอดละ อาหารที่ปากีสถานเป็นอาหารที่คนไทยทานได้สบายมาก มันไม่เหม็นแบบเหมือนของอินเดีย อินเดียนี่คือนางจะเหม็นแบบเหม็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ เหม็นเครื่องเทศใช่ไหมเหม็นเครื่องเทศแบบจ๋าเลยนะแล้วก็จะอารมณ์แบบเผ็ดนำมาแล้วก็เลี่ยนๆใช่ไหมมันมันเคยกินอาหารอินเดียเป็นคนไม่ชอบอาหารอินเดีย มันมันเกินไปแต่จะชอบบาง บางบางเมนูนะมี มีหลายเมนูให้เลือกเลยนะ หลายเนื้อมีตั้งแต่เนื้อไก่ยันเนื้อแกะเนื้อแพะเนื้อวัวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดคือแต่เรากินได้แต่เนื้อไก่เท่าที่ไปมา คนไทยกินได้ ไม่ได้เลี่ยนไม่ได้เหม็นจ๋า ไอ้เครื่องเทศขนาดนั้นนะนี่ เออควรเตรียมน้ำพริกถ้าคนที่ชอบแบบว่าอาหารเพราะว่าบางบางบางพื้นที่ของปากีสถานเนี่ยอาหารเขาจะรสจืด มันจะจืดเลยจืดนำเลยนะคือจะไม่มีรสชาติอะไรก็เอาน้ำพงน้ำพริกอะไรไปนะครับซีอิ๊ว นะคะแม็กกี้อะไรที่พวกเราชอบไปมิกซ์กับข้าวทานรับรองจริงๆเรื่องอาหารนี่คือไม่ค่อยไม่ค่อยเจอปัญหานะเท่าที่พาพี่ๆไปเที่ยวกันไม่ค่อยมีปัญหา ข้อที่สี่เดินทางยังไงจ๊ะ สายการบินไทยค่ะมีบินตรงอิสลามบัดเอ่อกรุงเทพอิสลามบัดกรุงเทพลาฮอร์กรุงเทพคาราจี สามพื้นที่เลยนะคะแล้วการบินไทยเนี่ยคือ นางมีวันละรอบนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถไปได้ ก็คือจะเป็นรอบตั้งแต่หกโมงคือวันละรอบนี่คือหกโมงเย็นบ้านเรานะคะไปถึงไปถึงอิสลามบัดประมาณสี่ทุ่มกว่า ถ้าในส่วนของลาฮอร์นี่เหมียวไม่ได้ศึกษามาแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยจะไปลาฮอร์ ก็ข้อที่ห้า ผู้หญิงเดินทาง ไปได้ไหมสบายบอกเลยข้อนี้ ผู้หญิง ผู้หญิงไทยไปเยอะมากเดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวไทยเริ่มเยอะขึ้นตอนนี้ประเทศปากีปีสองพันยี่สิบเขาจะเป็นประเทศที่คือเดินหน้าเต็มที่เรื่องการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้น การต้อนรับการอะไรทางนู้นเขาจัดเตรียมไว้อย่างเต็มที่ผู้หญิงเราเดินทางไปเนี่ยการแต่งตัว ควรระวังนิดนึงเพราะว่าบ้านเขาเป็น อิสลามมุสลิมนะคะเพราะฉะนั้นการแต่งตัวไม่ควรจะโป๊ กางเกงขาสั้นไม่ควรใส่ขอบอกไว้เลยว่า เสื้อยืดยังใส่ได้เสื้อยืดแขนสั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าข้างล่างไปเนี่ยกางเกงขาสั้นกระโปรงสั้นอะไรเงี้ยไม่ควรนะคะก็ใส่กางเกงยีนไปสบายๆรองเท้าผ้าใบ เสื้อยืดใส่ได้ เวลาเข้ามัสยิดก็มีผ้าคลุมให้เขาหน่อยเนาะตามกฎนะคะไปบ้านไหนก็หลิวตาตามนะคะอืม ผู้หญิงเดินทางโซโล่แต่ขอบอกว่าถามมีมีถามมาเยอะเหมือนกันว่าแล้วไปเองอะ ไปได้ไหม เอาจริงมันไปได้นะแต่ว่าการเดินทางที่ไปปากีสถานเนี่ยมันมันค่อนข้างลำบากอย่างหนึ่งคือมันเป็นประเทศที่มีแต่ภูเขาสูงแล้วการเดินทางเนี่ยเขาไม่ได้มีแบบ transportation นะคะระบบคมนาคมที่ไฮโซหรูหรารถเมล์เนี่ยเหมียวไม่เคยรู้มาเลยแต่ว่ารู้แต่ว่ามันน่าจะลำบากเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือการท่องเที่ยวของประเทศปากีเขาจะเน้นให้ไปกับไกด์เพราะว่าไกด์เขาจะรู้พื้นที่พิกัดอะไรถ้าเราไปเองเนี่ยบางครั้งเราอาจจะพลาดจุดที่มันดีๆของประเทศเขาไปเพราะฉะนั้นเหมียวแนะนำให้ไปกับไกด์ดีกว่าถ้าไปเองเนี่ยเราอาจจะเสียเวลาเยอะมาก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 หนึ่งเดือนไม่รู้จะพอหรือเปล่านะเฉพาะภาคเหนือเขาเพราะมันสวยสวยแล้วก็มันมีหลายที่หลายจุดที่มันเป็นยิบย่อย local อะไรอย่างเงี้ยไปกับทัวร์ดีกว่าถ้าโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงอย่า backpack ห่วงแต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณจะขี่มอเตอร์ไซค์ตาม เอ่อตามเทือกเขาตามเส้นทางคาราโคลัมไฮเวย์ได้แล้วแต่คุณ แต่ ไม่ไม่ไม่แนะนำนะจริงๆเพราะว่าถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันก็จะลำบากเพราะมันเป็นเส้นทางที่มันเส้นยาวๆมันไม่ได้มีร้าน มารองรับปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มันน่าห่วงเหมือนกันนะถ้าสมมติเดินทางแบบโซโล่แบบผู้หญิงอะนะผู้ชายนี่ช่างมันเถอะ <laughs> มีอะไรที่น่าสนใจประเทศปากีสถานโห ถ้าคนชอบภูเขานี่ ควรไปอ่ะ แล้วควรไปจริงๆบอกเลย เพราะว่าเทือกเขาทั้งสามเทือกเขาคาราโครัมฮินดูคุช ฮิมาลัย รวมตัวกันอยู่ประเทศเดียว คุณคิดว่ามันน่าสนใจไหมล่ะ แล้วมันเป็น แล้วภูเขาเทือกเขาที่นู่นนะ มันสูงสูงสูงแบบสูงปี๊ดๆเลยนะ แล้วคุณสามารถเห็นนะด้วยตาเปล่า คุณสามารถเห็นนังกาฟาบัตที่สูงอันดับแปดของโลก ด้วยใจด้วยตาเปล่าแบบชัดเจนจากในเมือง ลากาปูชีอย่างเงี้ย สูงอันดับที่สิบแปดของโลกอย่างเงี้ย เห็นสบายเลยเห็นด้วยตา แล้วคุณจะเห็นภูเขาหิมะ ตลอดทางเลยนะ ถ้าขึ้นไปทางเหนือเหนือ โอ้ เชื่อไหมมันวิวความดิบของเขาเนี่ย คือความน่าสนใจ คือเอกลักษณ์ ที่เราต้องไปดู ถ้าคุณชอบธรรมชาติแนะนำ มันยังไม่มีอะไรที่มาเป็นบทบังตา รีสอร์ท hotel ยังมีไม่เยอะ รีบไป ใช้เงินยังไง ต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ แล้วแต่เลยอะ แต่ถ้าจะบอก ถ้าจะให้พูดว่าเตรียมเงินเท่าไหร่เนี่ย ก็เตรียมค่าทัวร์ไปเสร็จปุ๊บใช่ไหม ส่วนใหญ่เขาก็จะมีอาหาร ให้อยู่แล้วสามมื้อถูกไหม แต่ถ้าสมมุติบอกว่าคุณจะต้องไปช็อปซื้ออะไรซื้ออะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณชอบทัวร์ เออ ผลไม้ ผลไม้ ควรมีเงินติดตัวไป นะคะ เพื่อซื้อผลไม้ ผลไม้บ้านเขาอร่อยมาก ตามฤดูกาลเลยคุณ หน้าร้อนก็จะมีพีช มีพลัมนะคะ หน้าหนาว เอ้ย หน้า ใบไม้ร่วงก็จะมีแอปเปิล อะไรอย่างเงี้ย เชอร์รี่เดือนมิถุนา คือคุณต้องมีเงินติดตัว เงินสด แลกเป็นปากีก็ได้ จากที่บ้านเราก็ได้ หรือแลกจาก หรือแลกกับไกด์ก็ได้ แต่แนะนำให้แลกจากบ้านเรา โทรไปสปลิตนะคะ โทรจองบอกว่าขอแลกรูปีปากีสถาน หนึ่งวันได้รับเลย แล้วก็ เงิน ยู เอส ดอลลาร์ ขอบอกเลยกากบาทไว้เลยนะ เขารับแต่ปากี เอ่อ เงิน ยู เอส ดอลลาร์ ที่เป็น แบงค์ใหม่ แบบใหม่ ไม่ใช่แบงค์ใหม่ แบบใหม่เท่านั้น แบบเก่าไม่รับนะจ๊ะ มีอะไรน่าช็อปหรือเปล่าหรอ สำหรับเหมียวเหมียวชอบเสื้อผ้าเขา เสื้อผ้าเขาผ้าเขาดี แฟชั่นเขาเลิศอยู่นะ ก็ชอบไปแต่งแล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เนาะ ตามภาษาผู้หญิง แล้วก็อายไลเนอร์บ้านเขาสวย <laughs> ผลไม้ดีมากนะคะ พวกถั่วพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้แหละ ถ้า จะแนะนำให้ซื้ออะไรเหรอ มันไม่ค่อยมีอ่ะ แล้วการใช้เงินที่นู่นมันไม่ค่อยใช้เยอะ เพราะฉะนั้นการไปเที่ยวปากีสถานเนี่ย คุณจ่ายกับทัวร์ปุ๊บ คุณเหมือนคล้ายๆคุณจบเลยนะ ถ้าคุณไม่ต้องช้อปปิ้งอะไรมากมายนะ จริงๆมันมันคุ้มอยู่นะ อ่ะ เอาเป็นว่าเหมียวมาเท่านี้ก็แล้วกัน ก็ฟังกัน แล้วถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันแล้วกันนะ แล้วถ้ามีคำถามอะไรก็ ทิ้งคำถามไว้ เหมียวพยายามจะมาตอบให้แล้วกัน เพราะว่า คือเราช่วยกันอะ เผื่อคนที่เขาเดินทางไปแล้วเขาจะได้เตรียมตัวได้ โอเคเนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ